เทศบาลตำบลวิชิต จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2568 เวลา 7 นาฬิกา ณ เวทีกลางสวนศรีภูวนาถตำบลวิชิต อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เทศบาลตำบลวิชิต ได้มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ในโครงการวิถีธรรมวิถีไทย ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ตลอดจนเป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ที่มีมาแต่โบราณ ให้คงอยู่ในสังคมไทยต่อไป โดยมีพันจ่าเอกยอดชาย ส้วนลิ่ม รองปลัดเทศบาลตำบลวิชิต เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในพื้นที่ตำบลวิชิต เข้าร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียง โดยภายในงานได้มีการประกอบพิธีทางศาสนา อาทิ การสวดมนต์ ทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์จำนวน 9 รูป เพื่อความเป็นสิริมงคลรับวันขึ้นปีใหม่ไทย ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่คนไทยจะได้แสดงออกถึงความกตัญญูต่อพระสงฆ์ บิดามารดา และผู้มีพระคุณ รวมถึงมีพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป และประพรมน้ำมนต์แก่ผู้เข้าร่วมงาน เพื่อความเป็นสิริมงคล และขจัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต ต้อนรับสิ่งดีงามในปีใหม่ไทยที่กำลังจะมาถึง